วิบากกรรมแจกเงินดิจิตอลเดิมพันเศรษฐาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรื่องของการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยกลายเป็นวิบากกรรมของนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน เนื่องจากว่าก็ตามที่เราทราบนะครับว่านโยบายนี้นะครับทำไว้ตอนหาเสียงพูดเอาไว้ตอนหาเสียง ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนหาเสียงก็ต้องสู้กันด้วยทุกวิธีทางเพื่อจะให้นะพรรคของตัวเองหรือกลุ่มของตัวเองสสของตัวเองเนี่ยได้รับคัดเลือก จากประชาชน ซึ่งแน่นอนครับว่านโยบายของการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ตอนที่ เศรษฐาคิดตอนที่หาเสียง ก็ต้องยอมรับว่าคงไม่ได้คิดให้รอบคอบ คงไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน และคงไม่ได้คิดให้เบ็ดเสร็จ ก็ใช้วิธีที่ว่าวันนี้เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องจวนตัว ก็ต้องใช้วิธีหาเสียงเอาไปก่อน พูดออกไปก่อน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าจะต้องมาเลือกพรรคตัวเอง แต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆ ก็จึงต้องทำไปคิดไปทำไปคิดไป แน่นอนครับ การทำไปคิดไป มันก็ย่อมมีปัญหาที่ตามมา เพราะเงินที่ใช้ในโครงการนี้มันมากถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท มันไม่ใช่เงินน้อยๆ แน่นอนครับว่า ในมุมของประชาชนที่มีความรู้สึกว่ายังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ขอให้ตัวเองได้เงิน เพราะประชาชนหลายๆคนน่ะรู้แต่เพียงว่าเอ้ยเอาเงินมาแจก แต่หลายๆคนไม่รู้ว่า เวลาที่ใช้งบประมาณของแผ่นดินที่ใช้งบประมาณเยอะๆมากมายเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งแน่นอนครับคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเตือน ออกมาตั้งข้อสังเกต ออกมาตั้งคำถาม ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ คนที่รู้เรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของเศรษฐกิจ คนที่เกี่ยวกับแวดวงทางการทางการเงินการคลัง อดีตผู้ว่าธนาคารหรือต่างๆก็ออกมา ซึ่งแน่นอนครับว่าคนกลุ่มนี้ถึงจะเป็นคนกลุ่มที่น้อยก็จริง แต่เป็นคนกลุ่มที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีหรือประคองเศรษฐกิจเอาไว้ไม่ได้ปล่อยให้ ใช้วิธีการที่แจกเงิน โดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังสุดท้ายแล้วประเทศอาจจะร่มเลยก็ได้ ถ้าถามว่าบางคนบอกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ให้เราดูบางประเทศอย่าง เวเนซุเอลา ที่บอกเลยว่าเป็นประเทศที่มีน้ำมันใช้เป็นพันปีอะเป็นร้อยปี โอ้โหใช้เป็นเรียกว่าถ้าวันนี้ อ่า เวเนซุเอลาสามารถที่จะทำเศรษฐกิจของตัวเองและพัฒนาบ้านเมือง ไม่ได้ใช้นโยบายในการแจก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 เวเนซุเอลาก็คงจะไม่พบกับสิ่งที่วิบัติตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ เวเนซุเอลาเนี่ยเป็นประเทศที่มีน้ำมันเยอะที่สุดแต่ตอนนี้เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่ล้มละลาย เป็นหายนะทางเศรษฐกิจอย่างมากไม่สามารถจะกลับฟื้นมาได้แน่นอนครับทุกคนก็เป็นห่วงแต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้มองเหตุผลเพราะอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งไกลตัวไปไปอะไรไปมันคงจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า วันนี้เราจะยอมให้ประเทศไทยไปถึงจุดๆนั้นไม่ได้เราจะยอมให้ประเทศไทยดำดิ่งไปจนถึงตรงนั้นไม่ได้เอาแค่เส้นที่มันผ่าอยู่ตอนนี้หรือเส้นที่มันคาบเกี่ยว มันก็สมควรจะต้องหยุดยั้งเพราะอะไรครับเพราะถามว่าวันนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งคือเราพบกับวิกฤตทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดก็คือต้มยำกุ้งที่ผ่านมาเราก็เพิ่งเจอก็คือสถานการณ์โรคระบาดโควิดซึ่งแน่นอนครับโรคระบาดโควิดทำให้เราต้องกู้เงินแทบจะเต็มเพดานและอนาคตข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอโรคระบาดอะไรอีกหรือเจอเศรษฐกิจอะไรอีกตอนนี้เราอยู่ในภาวะที่ปกติอยู่ภาวะที่อาจจะชะลอตัวในด้านเศรษฐกิจแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจริญเติบโตเลยไม่ใช่ว่าจะไม่ขึ้นเลยก็ที่จะขึ้นไปแต่อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ยังดีกว่าที่เศรษฐกิจที่จะต้องล้มเพราะฉะนั้นเราคงไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงิน ตรงนี้มาเพื่อจะเอาไปแจกเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ และการเอาไปแจกมันก็มีสถิติเอาออกมาหมดแล้วมีการ วิเคราะห์เอาไว้แล้วมีการ ที่ทำเอาไว้แล้วว่ามันไม่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ทำให้ทุกคนเป็นห่วง การที่วันนี้นักวิชาการหรือหลายๆคนที่ออกมาเขาไม่ได้คัดค้านโครงการ นี้ทั้งหมด แต่เขาต้องการให้รัฐบาล คิดวิเคราะห์การใช้เงินกับโครงการนี้ให้ถี่ถ้วนมากที่สุด ให้คุ้มค่ามากที่สุดและให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด ซึ่งแน่นอนครับว่ากลุ่มที่ต้องการที่จะอยากได้เงินและกลัวที่จะไม่ได้เงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกลุ่มที่แน่นอนครับไม่ได้ฟังหรือไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะครับแต่กลัวอย่างเดียวว่ากลัวตัวเองจะไม่ได้เงินแจก ก็แล้วแต่อันนี้คืออย่างที่บอกประชาชนก็สามารถคิดได้อะไรได้และก็วิเคราะห์อะไรได้ของตัวเองอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นกันก็แล้วกันแต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลจะกล้าเสี่ยงไหมรัฐบาลจะกล้าเดินหน้าเต็มกำลังเต็มสูบหรือจะมีการปรับปรุงอะไรไหมแต่ที่แน่ๆตอนนี้บอกได้เลยครับว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคนที่เกี่ยวข้ององค์กรอิสระต่างๆหรือองค์กร ภาคประชาชนก็ได้ออกมายับยั้งโครงการนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าจากท่าทีทั้งหมดเนี่ยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ อาจจะ ไม่ได้แจกก็ได้อาจจะต้องเลื่อนไปแต่ถามว่าโครงการนี้จะหยุดไหมผมเชื่อว่าโครงการนี้ไม่หยุดยังไงก็ต้องมีการแจกแต่จะแจกแบบไหนแจกวิธีไหนแจกตอนช่วงไหนเท่านั้นเองเพราะหลายๆคนตอนนี้ก็มีทางออกให้กับรัฐบาลหลายๆอย่างเช่นอาจจะไม่ได้แจกครั้งเดียวอาจจะแจกเป็นงวด สองงวดขึ้นไปสามงวดขึ้นไปซึ่งแน่นอนครับถ้าการแจกเป็นไม่ได้แจกครั้งเดียวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกู้ก็ใช้งบประมาณของแผ่นดินเนี่ยได้เพราะว่างบประมาณของแผ่นดินมันจะสามารถใช้ได้ก็ประมาณเดือนเมษาปีหน้าซึ่งแน่นอนครับมันไม่ทันพฤษภาและถ้าเราแบ่งไปสองงวดหรือสามงวด อ่ามันก็ถามว่าแต่ละคนก็สามารถรับได้แต่ความรู้สึกของตอนนี้ก็คือเขาไม่ต้องการให้ใช้เงินทีเดียวเพราะถ้าใช้เงินทีเดียวมันกลายเป็นว่าต้องไปกู้แล้วก็ต้องเป็นหนี้แต่ถ้าใช้สมมติ หมื่นหนึ่งเหมือนเดิมแต่ครั้งแรกอาจจะ สามพัน หกพัน อ่าหรือครั้งแรก ห้าพัน ครั้งสอง ห้าพัน อย่างเงี้ยครับมันก็น่าจะโอเคประชาชนก็ได้เงินนะครับ สองรอบรอบละ ห้าพัน ก็น่าจะดีฝ่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าทางรัฐบาลก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้ทุ่มไปทีเดียวหกแสนหก ห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ย มันก็จะ ไม่เป็นพายุหมุนซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับให้ทุ่มลงไปเนี่ย ห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยให้เป็นพายุหมุนกับทุ่มทีละครึ่งเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกัน มันไม่ได้แตกต่างกันมันจะเปอร์เซ็นต์ก็จะออกมาแค่นิดหน่อยซึ่งแน่นอนครับแต่ส่งผลกระทบเนี่ยแน่นอนครับการแจกอ่าครึ่งครึ่งเนี่ยส่งผลกระทบน้อยฝ่าซึ่งการแจกทีเดียวเนี่ยส่งผลกระทบมากกว่าเนื่องจากว่ามันต้องไปกู้มา ก็ต้องรอนะครับว่ารัฐบาลนี้จะทบทวนวิธีการยังไงและทบทวนการแจกไงแต่ที่แน่ๆเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคงเป็นวิบากกรรมนะครับแจกเงินดิจิตอลเนี่ยเป็นการเดิมพันของคุณเศรษฐาเพราะว่าไม่ได้คิดมารอบคอบจึงทำให้เจอปัญหาณตอนนี้ มารอดูกันว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลที่เพื่อไทยคิดเศรษฐารับหน้าสื่อทำ จะ รับหน้าสื่อธรรมเนี่ยจะเจออุปสรรคอะไรทำให้ต้องสะดุดหยุดลงหรือมีอุปสรรคอะไรหรือไม่รายงานพิเศษ ภายในไตรมาสแรกของปีสองห้าหกขยับจากหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเป็นไทม์ไลน์ที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินกำหนดไว้ที่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแก่คนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปจำนวน ห้าสิบหก ล้านคนด้วยวงเงินมหาศาล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทอันเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก แต่ถ้าแต่ถ้าว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยกลับถูกต่อต้านอย่างหนักจากทั้งนักวิชาการอดีตแบงก์ชาติสมาชิกวุฒิสภาและภาคประชาชนบางส่วนเพราะต่างห่วงใยถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจไทยและเกรงจะซ้ำรอยกับโครงการจำนำข้าวซึ่งมีการทุจริตมหาศาลเกิดขึ้น ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบเงินดิจิตอลเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหก นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้เข้ายื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ไต่สวนและมีความเห็นส่งศาลปกครองเพื่อระงับโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลนายแพทย์วรงค์ได้กล่าวว่าต้องการขอให้ระงับยับยั้งโครงการนี้เพราะหากยังเดินหน้าต่อก็จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงและขอให้ศาลกำหนดมาตรการคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษา นายแพทย์วรงค์ชี้ว่าสิ่งที่จะกระทำทั้งหมดจะนำไปสู่การขัดต่อกฎหมายหลายมาตราทั้งรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกสอง แหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินการนโยบายมาตรา หนึ่งหกสี่ รักษาวินัย ในกิจการที่เกี่ยวกับ เงินของแผ่นดินกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัดพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ สองห้าหกหนึ่ง และการนำโทเค็นมาใช้จ่ายแทนธนบัตรเสี่ยงขัดต่อพรบเงินตรา สองห้าศูนย์หนึ่ง มาตรา หก นะครับและก็มาตรา เก้า โครงการดิจิตอล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทมีหน่วยงานออกมาเตือนไม่ต่างกับสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ก็คือยุคของจำนำข้าวในสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ตายด้วยทุจริตแต่โครงการนี้ถ้ารัฐบาลเดินหน้าก็จะตายด้วยทุจริต ด้วยการใช้โทเค็นแต่ถ้าไม่ใช้โทเค็นอาจ โอนเป็นเงินสดผ่านบัญชีโกงยากอันนั้นอาจจะไม่ตายแต่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับการเงินการคลังของประเทศขอเตือนหากใช้โทเค็นเมื่อไหร่คุกรอคุณแน่นอนหมอวรงค์ระบุ รจนางัดหกเหตุผลค้านถัดมาวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหก เนี่ยนางสาวรจนาโตสิตระกูลอดีตสวกทมได้เดินสายยื่นประธานกรรมการ ตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตและปปชเพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการการศึกษาโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนางสาวรจนากล่าวว่าการยื่นต่อประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อให้เป็นเจ้าภาพกับเรื่องนี้ถ้าพบว่ามีข้อเท็จจริงที่จะสามารถพิจารณายับยั้งได้ก็ขอให้เรียนเชิญประธานกกตและประธานปปช และประธานปปชมาร่วม มาประชุมร่วมกันเพื่อลงมติว่าควรจะยับยั้งเรื่องนี้หรือไม่โดยขอให้ตรวจสอบกรณีแจกเงินดิจิตอลมีปัญหามิชอบด้วยกฎหมายและอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่การเงินการคลังของรัฐนางสาวรจนาอ้างหกเหตุผลที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังของรัฐและอยากให้ทำการตรวจสอบก็คือ หนึ่ง ผลได้ไม่คุ้มเสีย สอง น่าจะขัดต่อพรบเงินตรา สาม เพิ่มความสิ้นเปลืองงบประมาณประเทศโดยไม่จำเป็น สี่ หลีกเลี่ยงหลักการใช้เงินแผ่นดินไม่นำไป ไม่นำเรื่องนี้เข้าสู่งบประมาณ ห้า ซุกหนี้สาธารณะน่าจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและซุกหนี้สาธารณะ หก ขัดพรบวินัยการเงินการคลัง ของรัฐมาตราเก้า วรรคสามโดยรัฐบาลต้องไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินไปใช้ในการหาเสียงซึ่งการแจกเงินให้เด็กอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเป็นการหาเสียงทางการเมืองเปรียบเสมือนกับการตกเขียวเด็กอายุ สิบหก ปีอีก สี่ ปีข้างหน้าก็อายุ ยี่สิบ ปี สวห่วงขัดรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหก ในการประชุม วุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยนายเฉลิมชัยเฟื่องคอนสวได้แสดงความเป็นห่วงใยโครงการแจกเงินดิจิตอลตอนหนึ่งระบุว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแกนนำของพรรคเพื่อไทย ทำผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกสอง ตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพราะไม่ได้ชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายปัจจุบันก็ยังไม่มีการชี้แจงสุ่มเสี่ยงขัดต่อการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ต้องไม่บริหารโดยมุ่งเน้นความนิยมทางการเมืองและก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชน นายเฉลิมชัยตั้งข้อสังเกตว่านายกรัฐมนตรี ยังให้ข่าวอย่างต่อเนื่องว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเงินดิจิตอลจะเข้าสู่ระบบและประชาชนทุกคนจะได้เงินแต่จะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อปฏิทินงบประมาณประจำปีสองห้าหกเจ็ดจะออกในเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดแสดงว่าครม.ต้องใช้วิธีกู้เงินจากธนาคารของรัฐหรือธนาคารออมสินแต่เงินกู้ก็ได้มาก็จะต้องเป็นเงินของแผ่นดิน จึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจับตาก่อนหน้านั้นองค์กรอิสระต่างๆก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบจับตาประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหก ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มีมติให้สำนักงานปปช.เนี่ยตั้งคณะกรรมการตั้งคณะกรรมการศึกษาโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทว่ามีข้อน่าห่วงใยหรือสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดปัญหาการทุจริตหรือผลกระทบด้านเศรษฐกิจในระยะยาวหรือไม่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหก ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติรับคำร้องเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีวิรังรองทัพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศยื่นเรื่องให้วินิจฉัยเพื่อส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองเนื่องจากอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญและพรบวินัยการเงินการคลังมารอดูกันว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลที่เพื่อไทยคิดเศรษฐารับหน้าเสือทำ จะเจออุปสรรคอะไรทำให้ต้องสะดุดหยุดลงหรือมีอุปสรรคอะไรหรือไม่ เศรษฐาอย่ายอมให้ใครยับยั้งหลังจากมีกระแสต่อต้านอย่างหนักสำหรับโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความผ่าน X หรือ Twitter ระบุว่าแจกเงินดิจิตอลมีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในฐานะรัฐบาลรับฟังทุกความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงให้ดีแต่ต้องการให้คนที่เห็นด้วยกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตส่งเสียงและอย่ายอมให้ใครมายับยั้งโครงการโดยไม่มีเหตุผลผมทราบดีว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนั้นมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเราในฐานะรัฐบาลของประชาชนจึงรับฟังทุกความคิดเห็นเพื่อเอามาปรับปรุงให้ดีและตรงใจกับทุกๆคนผมอยากให้เราลองนึกภาพไปวันไปด้วยกันว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะมีเงินเข้าไปในระบบ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรมท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหมจะต้องซื้อวัตถุดิบมาเพื่อผลิตสินค้าหรือเตรียมหรือไม่จะมีการจ้างคนเพิ่มไหม แล้วเงินจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเท่าไหร่เราตั้งใจให้เงินถูกเอาไปใช้ในพื้นที่ตามบัตรประชาชนของท่านเพื่อช่วยพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ไม่ได้พัฒนาเมืองใหญ่อย่างเดียว หากท่านเห็นตรงกันกับผมและชอบโครงการนี้อยู่ท่านอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้และขอให้ส่งเสียงบอกกับพวกเราบ้างว่าท่านมีความสุขและดีใจที่รัฐบาลทำให้เราเองก็อยากให้กำลังใจ เราเองก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนเพราะพวกเราตั้งใจมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากคุณเศรษฐาแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณเศรษฐามองว่าเฮ้ยวันนี้ แน่นอนว่าภาคอุตสาหกรรมน่ะจะผลิตสินค้ามารองรับไหมผมว่าไม่ไม่ไม่มีการผลิตสินค้ารองรับด้วยเหตุผลเพราะว่าสินค้าเนี่ยเขามีสต็อกอยู่แล้วและเงินเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันมีจะมีแค่หกคำถามคือวันนี้มันเป็นไปได้ไหมว่าอุตสาหกรรมเนี่ย เขาจะลง อุปกรณ์ใหม่ ลงเครื่องมือใหม่ลงเครื่องจักรใหม่เป็นไปได้ไหมครับในเมื่อเงินเนี่ยมันอยู่แค่หกเดือนเขาไม่ลงใหม่หรอกครับและเขาจะจ้างคนเพิ่มไหมเขาไม่จ้างคนเพิ่มหรอกครับเต็มที่ถ้ามันมันผลิตไม่ทันอะไรไม่ทันเขาก็จ่าย โอ ที กับลูกน้องที่มีอยู่เพราะอะไรครับอย่าลืมนะครับการจ้างเงินเงินเพิ่มคนเพิ่มหลังจากหยุดโครงการไปแล้วโครงการหมดครบหกเดือนแล้วคนที่จ้างมาจะทำยังไงครับจะไล่ออกก็ต้องมีค่าจ้างออกอะไรออก มันไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆไม่ใช่วันนี้อยากจะเพิ่มก็เพิ่มอยากจะอะไรก็การที่จะเพิ่มนะครับกำลังผลิต เพิ่มคนเพิ่มกำลังผลิตเนี่ยเขาต้องวัดกันระยะยาวว่าเฮ้ย ของเขาจะเจริญเติบโตปีละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่ไม่ใช่ว่ารอเงินแจกจากรัฐบาลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ต้องบอกก่อนว่าการพัฒนาชุมชนวันนี้เคยไปถามร้านค้าหรือเปล่า ว่าร้านค้าเขาจะเข้าร่วมหรือเปล่าผมบอกเลยครับว่าร้านค้าเล็กๆในชุมชนลองไปถามเขาดูครับ เขายังบอกเลยว่า มันคืออะไร มันเข้าร่วมแล้วจะได้อะไรถามว่าถ้าไปถามเขาว่าเฮ้ยถ้ารัฐบาลมาแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เขาเอาไหมเขาเอาครับแต่ให้เขาเข้าร่วมโครงการเป็นร้านรับ รับเงินโทเค็นอะไรเงี้ยเขาไม่เอาครับ เขาไม่เอาครับเพราะเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วจะจะได้ยังไงจะแจกยังไงบางคนเปรียบเทียบไปถึงว่าเฮ้ยมันเหมือนกับ เงิน คนละครึ่งหรือเปล่าถ้าเป็นเงินคนละครึ่งเนี่ยยังโอเคนะเพราะเงินคนละครึ่งเข้าปุ๊บแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เบิกเงินได้เลยเข้าปุ๊บแล้วเบิกเงินได้เลยแต่เขาบอกว่าอันเนี้ยที่เขาทราบมาก็คือยังไม่รู้ว่าจะเบิกเมื่อไหร่และอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านเขาอ่ะก็ไม่ได้เข้าระบบภาษีก็เป็นร้านค้าธรรมดาร้านขายหมูปิ้งร้านอะไรพวกนี้เป็นร้านเล็กๆเขาไม่ได้เข้าระบบโครงการอ่า ภาษีอยู่แล้วเมื่อไม่ได้เข้าระบบภาษีมันก็ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้เขาก็ต้องเอาไปซื้อต่อซึ่งแน่นอนครับปัญหาคือแล้วคนที่เขาไปซื้อล่ะ ถามว่าวันนี้ส่วนใหญ่ คนที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือคนที่ร้านค้าตามจังหวัดเวลาเขาซื้อของซื้อวัตถุดิบเขาไม่ได้ไปซื้อร้านใหญ่ๆเขาไม่ได้ซื้อไปร้านอ่า ซุปเปอร์สโตร์หรือว่าอะไรที่ใหญ่ๆ เขาก็จะซื้ออะไรครับตลาดสดตลาดนัดนะครับตามตลาดต่างๆซึ่งแน่นอนครับแม่ค้าตามตลาดเนี่ยไอ้เรื่องเข้าระบบภาษีไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ถูกต้องไหมฮะแล้วก็ถามว่าร้านค้าเหล่านั้นจะเข้าระบบแบบนี้ป่ะจะเข้าหรือเปล่าถ้าเขาเข้ากันทั้งหมดถ้าเกิดบังคับเข้าทั้งหมดทั้งประเทศอันนี้ก็ไปอย่างแต่บางคนเข้าบางคนไม่เข้าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผมรับแล้วผมจะต้องเอาโทเค็นไปซื้อแต่ไอ้ร้านที่ผมซื้ออ่ะเขาไม่รับเขาไม่ได้เข้าโครงการเอาแล้วเงินผมจะทำยังไงล่ะเบิกก็เบิกไม่ได้เอาไปใช้ก็เอาไปใช้ไม่ได้เพราะต้องเอาไปซื้อวัตถุดิบแต่ร้านที่วัตถุดิบอ่ะเป็นร้านที่อยู่ที่ตลาด ตลาดสดตลาดอะไรเขาไม่ได้เข้าอ่ะ ทำไงทุกคนใช้ไปซื้อหมดวันนี้รัฐบาลคิดแต่เพียงว่าประชาชนได้แล้วเอาไปซื้อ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 แต่เขาไม่ได้คิดถึงว่าร้านค้าใครจะเอาผลสุดท้ายมันก็จะไปใช้ร้านใหญ่ๆหมดและที่สำคัญคิดดู อย่างกับที่ทางรัฐบาลบอกก็คือรวมกันและเอาไปทำธุรกิจงั้นแสดงว่าก็ต้องไปซื้อร้านใหญ่ๆร้านใหญ่ๆร้านใหญ่ๆแล้วมันจะกระจายไปที่ชุมชนได้ยังไง นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือความเป็นจริง เราต้องเอาความจริงมาคุยกันเอาความจริงมาพูดกันวันนี้ไม่ได้ขัดฝางที่จะที่จะแจกเงินแต่ขอให้รัฐบาลคำนวณคิดให้รอบคอบฟังรอบๆด้านอย่าคิดว่าคนที่เขามาคัดค้านเขาไม่ได้มีเหตุผล เพราะแต่ละคนเขายกเหตุผลมา ทั้งหมด เขาไม่ได้ขัดฝางคนจนแต่เขายกเหตุผลมาว่ามันจะทำให้ประเทศเสียหาย ไม่ใช่ไม่มีเหตุผล วันนี้รัฐบาลจะมาบอกว่าคนที่ขัดขวางรัฐบาลคือคนที่ไม่มีเหตุผล มันก็ไม่ต่างอะไรครับ ที่วันนี้จะแบ่งแยก ว่าคนของ ตัวเองกับคนของอีกฝั่งหนึ่งทำไมต้องแบ่งแยกครับ ในเมื่อทุกคน เมื่อคุณมาเข้ามาเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องฟังเหตุผลของประชาชนทุกๆฝ่ายอยู่แล้วมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดต